หลังทุกคนทราบข่าวการป่วยของศิลปินตลกชื่อดังโรเบิร์ต สายควัน ที่ตอนนี้ป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด บรรดาเพื่อนพ้อง พี่น้องทั้งในและนอกวงการรวมถึงแฟนๆ ต่างพากันส่งกำลังใจไปให้โรเบิร์ตกันอย่างล้นหลาม ล่าสุดศิลปินตลกรุ่นใหญ่โย่ง เชิญยิ้ม ก็ได้ไปให้กำลังใจถึงที่บ้าน โดยเจ้าตัวบอกว่าตอนทราบข่าวก็ตกใจมาก เพราะตอนที่ร่วมงานกันก็ยังไม่เป็นอะไร อยากให้หายไวๆด้วยค่ะ
เขาเขาก็เป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย นะฮะหลังจากตอนที่ได้ร่วมงานกันก็ก็ยังไม่ได้มีอาการอะไร เนาะ
ครับ
ก็สนุกสนานกัน
ครับเรื่อง
แต่ว่าพอมารู้ข่าวว่าป่วยแบบนี้ก็ก็ก็ตกใจแล้วก็ อืม
ครับ
อยากอยากให้เขาหายอะครับตอนตอนนี้ที่ที่ทราบข่าวที่เขาไม่ได้สอบถามนะแต่แต่ว่า แต่เอ่อในเรื่องของการดูแลกันเนี่ยผมชื่นชมทางทางทางทีมงานของคุณบอลตัวคุณบอลเองเนี่ย ทุกวัน
ครับ
นะดูแลกันทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยก็ชัดแจ้งอย่างที่คุณบอลบอกนะครับว่า
ครับ
ทีมงานก็ ก็ ดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องในเรื่องของเวลาไปอัดเทป ปกติคุณเบิร์ตจะต้องไปคุณโรเบิร์ตไม่ได้ไป คุณบอลเขาก็ก็จัดจัดให้
ครับ
นะคือไม่ได้ขาดอะไรอย่างเงี้ยทำงานกับโรเบิร์ตแล้วเนี่ยสบายใจ
ครับ
โรเบิร์ตเป็นคนดีครับกลับมาหายเร็วๆนะ
ครับ
ต้องหายนะ
น้าโย่งขอบคุณมากๆนะครับน้าโย่งครับ
ครับผมขอบคุณคร
คัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ